เดี๋ยว
ใช่ปะ
ผมใช้มุกฆ่าแม่เหมือนเดิม
ใช่นายไปอยู่กับแม่นายเลยเดี๋ยวนายหลงเราสร้างบ้านก่อนโอ้ย What the fuck ลูกตีแม่ตัวเองตายปะเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม DZERO นะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาช่วยน้องนะครับก็คือแซมซีเบอร์นั่นเองนะครั้งนี้ครับผมยังไม่เคยช่วยตัวนี้กับแฟนนะครับผมก็คือผมจะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นั่นเองใช่คือผมเคยทำไดโนเสาร์ไปแล้วครับผมแต่ว่ามันเป็นอีกพันหนึ่งครับผมก็คือเอ๊ะมันคือตัวอะไรวะแป๊บหนึ่ง มันชื่อว่าอ๋อมันคือไทรเซราทอปส์ครับผมนี่ตัวนี้เลยมันกินพืชนะครับผมไม่ได้กินเนื้อนะถ้ากินเนื้อผมจะเอามาแก้ไงถ้ากินพืชผมจะเอามาช่วยนะครับเดี๋ยวทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะครับผมทุกคนแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมแล้วก็ช่องแซมด้วยนะครับแล้วก็ไปดูในคลิปกันเลยโว้ ทุกคนครับผมมีโปรแกรมดีๆมาแนะนำทุกคนนะครับผม Noplayer นะครับมันก็คือ Emulator Android 9 เครื่องแรกของโลกเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับรองรับเล่นเกมมือถือฮิตที่แค่รองรับ Android 8 ขึ้นไปเช่น Genshin Impact มันเป็น Emulator Android 9 ตัวเดียวในตลาดปัจจุบัน Noplayer เป็น Emulator Android จะช่วยให้คุณติดตั้งระบบปฏิบัติการ Android เสมือนเล่นเกม Android บนคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วก็มันสามารถเล่นเกมมือถือ เช่น Genshin Impact Free Fire ROV PUBG Mobile Roblox Minecraft หรือแอปมือถือเช่น TikTok Bigo Live บนคอมด้วยจอใหญ่ได้ ด้วย Noplayer ด้วยความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับ ภาพคมชัด เล่นเกมลื่นมากใช้ฟรีด้วยนะ แล้วก็สามารถควบคุมแป้นพิมพ์ได้ด้วยนะครับผม โดยการที่เราตั้งค่าปุ่มเอาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มวิ่ง ปุ่มเดิน ปุ่มยิงปืน หรือว่าปุ่มอื่นๆในเกมเนี่ยทุกคนสามารถเลือกปุ่มได้เลยนะครับผมตามสบายทุกคนเลยนะครับ สะดวกสบายเลยนะ แล้วก็นะครับผมโปรแกรม Noplayer นะครับผมยังสามารถเลือกรุ่นมือถือได้ด้วยนะครับผมเราอยากเลือกรุ่นไหนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมมีหลายรุ่นเลย นอกจากนี้นะครับผมยังมี Multi ได้นะครับรองรับให้ผู้ใช้เปิดโปรแกรมจำลองมากกว่า 2 หน้าจอพร้อมกันนะครับ หรือว่าเปลี่ยนไปใช้หน้าจออื่นก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผมนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ผมสามารถปรับ2จอได้เลยนะครับผมจอหนึ่งเล่นเกมจอหนึ่งดู YouTube จอหนึ่งจะเล่น Free Fire จอหนึ่งเล่น TikTok ก็ได้หมดเลยนะครับผมตามสบายเลยนะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเนี่ยทุกคนอย่าลืมไปโหลด Noplayer เยอะๆนะครับผมเป็นแอปสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถโหลดได้ผ่าน Google หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ในวันที่ 24 พฤษภาคม Noplayer Android 9 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วจะมีปุ่มดาวน์โหลดแบบพิเศษขึ้นนะครับตอนนี้ Noplayer Android 9 รุ่นเบต้านะครับ หากพบปัญหาใดระหว่างการใช้งาน Android 9 ไปหน้านี้เพื่อรายงานข้อมูลปัญหาและหาวิธีแก้ไขนะครับผม ทุกคนอย่าลืมมาดาวน์โหลด Noplayer Android เยอะๆนะครับผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับ Saber C15 แล้วนะครับหรือแซมมี่มาไม่ใช่ไม่เอาชื่อนั้นแล้ว ที่นั่นคือลืมไปได้นะครับทุกคนผมเรียกแค่ตอนแรกนะครับทุกคน
แซมมี่มา ผมจะช่วยตั้งแต่ต้นคลิปเลย
อย่าหาเรียกแซมมี่มามิโปโกะนะทุกคนมันไม่ดีเรียกผมแค่ว่าแซมหรือเซเบอร์ก็พอนะครับทุกคนอันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดอีกแล้วในป่าธงกระไพ
ช่วยอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ให้
เฮ้ยเจอตัวอะไรอ่ะเอาเฮ้ยเจอทราย
ทรายไปทำไมวะ
What the fuck ขุดไม้ได้ทราย2ชุดโคตรงงเลยทุกคน
<laughs> ให้ของที่ไม่มีประโยชน์ไปก่อนให้แบบ
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยหมีโคอาล่า
เริ่มมาก็ช่วยเลยโคล่าผมเคย
ใช่ปะ ใช่หมีตัวที่มันสร้างอะไรวะสร้างแบบ
<laughs> สร้างแมปผมเค
เมืองหันษาตัวเดียวกันปะวะทุกคนไม่น่าใช่
ยทำไปเลยนะผมทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปได้นะ ให้ของกากาไปก่อนของห่วยๆ
<laughs> ไม่ขำแบบเมื่อกี้แล้วโคตรเจ็บคอ
ให้ไปทำไมวะน่ะ <laughs> มาผมให้รายได้ผมก็ให้ อะ
What the fuck ขุดไม้ได้ดินอีกแล้ว
<laughs> ขยะเลยเนี่ย
เอาได้หินเอาได้แร่เอา
<laughs> โอ้
แล้วให้มา
ขยะแน่นๆ
เอาเฮ้ย
<laughs> จะช่วยนะ
อะไรอะทุกคนของผมจะเต็มแล้วแป๊บนึงผมต้องหาที่สร้างบ้านก่อนสร้างบ้านตรงไหนดีทุกคนริมน้ำไหมเออมาผมจะแบบสร้างบ้านให้แบบสวยๆเลยเหรอวะผมสร้างบ้านไม่เป็นอะทำไงดี
สร้างบ้านเลยเหรอ เดี๋ยวผมเสกไทรเซราทอปมานะครับผม
แป๊บนึงนะแล้วก็1 2 3 4
ไทรเซราทอปมา
นี่แล้วก็1 2 3 4ได้เดี๋ยวเราทำเสาบ้านแบบ1 2 3นี่อันนี้เป็นเสาบ้านนะฮะทุกคน
ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ เห็น ไม่เห็นตัวอะไรไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชุบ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 
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยทุกคนผมใช้เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ไดโนเสาร์เฮ้ยทุกคนไทยเอ้ยไม่ว่ามันว่ายน้ำได้ด้วยอ๋อผมเพิ่งรู้
ทุกคนไดโนเสาร์ เฮ้ยมันว่ายน้ำเล่น what the fuck ตัวนี้ชื่ออะไรผมไม่รู้
โอ
โอ้โหแล้วมาอีกตัวหนึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันปะเนี่ย
้ ไปแล้วกัน
โอ้
นี่ทุกคน
ทำไมมันไม่ไปว่ายน้ำด้วยกันวะทุกคนผม
มาแล้ว
ร้องอยู่นั่นแหละตีแม่งเลยนี่
เฮ้ยผมเป็นลูก
เอ้าน้องมีเขามีลูกด้วยเว้ยทุกคน
เฮ้ยนี่
คือผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์เท่าไหร่นะครับทุกคน
เฮ้ยทุกคนมันน่ารักว่ะหรือเปล่าวะไม่อ่ะ
ใครรู้ชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับชุบชุบคือแต่ก่อนเนี่ยคือแบบผมรู้ดีมากเลยไดโนเสาร์ผมชอบมากเฮ้ย
เอ๊ะ เอ้ย
สวัสดี
น่ารักไหม
นายไม่ไปตามแม่นายไม่ไปหาแม่นายเหรอเอากระโดดเอ้ย
น่ารักน่ารักเอ้ย
ลูกโป่ง น่าจะบินเหรอมันอยู่บ้านเดียวเหรอเปล่าไม่ผมเชิญใครมั่วมาเลยทุกคนตั้งแต่แบบ part 2 part ที่แล้วแหละ
เฮ้ย
part ทุกคนเราสร้างบ้านกันดีกว่า
หิวอ่ะหิว
ว่าไงนาย
หิว เราหิวอ่ะ
นายอยากได้ลูกโป่งเหรอหรือนายให้ลูกโป่งเรา
เราหิว
อ้ายอย่าชนดิ
เราหิว
เอ้าลูกโป่งหายอะไร
อ่ะ
เอ้ยทุกคนมันตามผมมา
เฮ้ย
ผมพาไปหาแม่มันดีกว่าทุกคนอะไรหรือให้ตามเหรอ ว่าไงนายมานี่แม่นายอยู่นี่
ไม่ เดี๋ยว
ใช่ปะ
ผมใช้มุกฆ่าแม่เหมือนเดิม
ใช่แม่นายไหมเนี่ยเฮ้ย อ้าวนิ่งเป็นรูปปั้นนายไปอยู่กับแม่นายเลยเดี๋ยวนายหลงเราสร้างบ้านก่อนโอ้ย What the fuck ลูกตีแม่ตัวเองตายปะเนี่ย
พลังแห่งการตีพ่อตีแม่
เอาตาย เอ้าทุกคนลูกตีแม่ตัวเองตายแล้วได้ฟอสซิลมา ได้เนื้อด้วยเนี่ย โอ้โหฟอสซิลเอาไปฝังดินเถอะ เอาไปเผามันเป็นศพแม่นายนะแล้วไอ้ฮะทุกคนไม่แล้วคือลูกไดโนเสาร์ตีแม่ตัวเองตายเว้ยหมัดเดียวพอไม่ขวิดไม่ใช่หมัดขวิดเออขวิดแต่งหนึ่งสวยไม่สวยเลยทุกคน
นี่เราช่วย
เฮ้ยนายช่วยเราสร้างเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นายโคตรวิเศษโคล่ามาร์ส2ถุง
อ๋ออยากได้โคอาล่าใช่ไหมได้
แป๊บนึงผมไม่มีเครื่องมือว่ะทุกคนผมต้องใช้มือทุบมันอาจจะใช้เวลานานมากเลยนะฮะชึบ
นี่เนี่ย
โอ้ย นายตีเราทำไมว่าไงเฮ้ยนี่เพื่อนนายเหรอ
โคอาล่าเนี่ย <laughs> โคอาล่าสองถุงเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน
เฮ้ยน่ารักโพด
นายบอกว่า
คนดูดิมันนั่งด้วยมันโคตรตะมุตะมิเลย
โคอาล่าสองถุง
เขาปักป้ายด้วย นายบอกว่าโคอาล่า2ถุง ฮะโคอาล่า2ถุง
เนี่ยเลยเอาโคอาล่ามาให้ไง
What the fuck อะไร2ถุง2กล่องที่มันเป็นขนมช็อกโกแลตอะนะ
<laughs> ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมให้ควายไปนะครับ
เราไม่ใช่ไอ้บ่าวเลสนะเว้ยไอ้บ่าวเลสมันอะไรดื่มแล้วสดใสแข็งแรงอะไรก็ไม่รู้
อุปกรณ์พร้อม
คนเขาให้อุปกรณ์ diamond ผมเอ้า นี่
เฮ้ยจะมืดแล้วครับจะมืดแล้วผมปรับช้าก่อน
ตบ นายมีโอ้โหแย่แล้วนายไม้เราหมดด้วยเราต้องการใช้ไม้นี้ซึ่งมันไม่ตรงสีกันไว้นายถ้าเราจะเอาเฮ้ย
นี่
นายเอามาจากไหนเนี่ยเก็บไว้ในท้องเหรอเฮ้ยตัวเท่านี้เก็บไม้ไว้เป็นล้านล้านอันเลยทุกคน
เฮ้ยเออเออ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมหรือผมจะทำเสาใหม่ดีวะผมต้องไปตัดไม้เนี่ย
ทำบ้านทรงไทยไหมครับทุกคน
แบบยังไม่แปรรูปเว้ยทุกคนผมต้องทำเป็นเสาโอ้ย
เฮ้ยอย่า ไม่ต้องไปตัด
เฮ้ย
เดี๋ยวผมทำให้
ทุกคนมันไปเอามาจากไหนอ่ะ
บ้านทรงไทยกันบ้านทรงไทยมา
โคตรงงเลยว่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะทำบ้านทรงไทยนะครับนี่
เอา What the fuck
นายจะไปตัดไม้ทำไมเราช่วย
สวัสดีโคอาล่าแล้วเขาวางให้ผมเองเว้ยทุกคน
โอ้สร้างบ้านสวยๆอะบอกเลย
หนึ่งผมต้อง เขามาช่วยผมสร้างบ้านเหรอนี่ผมรู้สึกแบบดีใจสุดๆอ้าย
นี่
โหทุกคนดูดิ
นายอยากสร้างบ้านใช่ไหมแล้วก็
บ้านโคตรสวย
โอ้โหอยู่แล้วครับทุกคนผมสร้างบ้านสวยไหมผมว่าผมสร้างบ้านโง่มากเลย
นี่ ตรงนี้มุดเลยละกันแล้วก็นี่ทำเป็นหน้าต่างนะฮะ
<laughs> นี่ ทุกคนครั้งหน้าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มานะ
ชบชบ ชบชบ นี่ทุกคนโคตรสวยเลย
นี่
นี่โอ้โหโคไม่ใช่โคอาล่าดิไม่ใช่โคอาล่าพูดผิดโอ้ย
โคอาล่าเลยเนี่ย
ว่าไงนาย
เราคือไทเซ
นายชื่ออะไรล่ะนายมีชื่อไหมเนี่ย
ราไม่เขียนไงอะไทเซราท็อปเอาเป็นภาษาอ่านไปก่อนแล้วกัน
เขาเขียนอะไรทุกคน
ไทเซราท็อป
ไทซาลาทอปไทซาลาทอป
ไทเซราท็อปไม่ใช่ไทไม่เขียนผิดไง
น้องแซมแบบภาษาไทยเต็มร้อยนะครับทุกคน
ไทเซรา
ไทซาลาทอปเอ้าไทเซราทอป
เออ
ไซเทราทอปเออท็อปท็อปอะไรวะท็อป
<laughs> เรียกยากว่ะ
ไซเทราทอปโอเคทุกคนจำไว้นะครับทุกคนเผื่อผมลืม
ใส่ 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 ไทยใส่ไปหมดเลยนะมั่ววะเนี่ย
เชิบเชิบ แล้วก็อันนี้ทำเป็น
เขาไม่สงสัยเลยทำไมผมบินได้วะ
ประตูเป็นหนึ่งผมครับตัวคราฟก่อนเอาตัวคราฟวางไว้ตรงไหนของบ้านดีทุกคนเอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมต้องเผากระจกด้วยต้องเอาหินมาแย่แล้วทุกคนไม่มีถ่านแต่ว่าเรายังมีไม้แปรรูปอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเอาไม้แปรรูปมาใส่
นี่
โอ้โห
ให้ทานอ่ะบอกเลยป๋าป๋าอย่างป๋าครับ
ต้องเอาทรายใส่เข้าไปโอ้ทุกคนเราได้ถ่านก้อนไม่ทุกคนตอนนี้เราต้องรีบคราฟกล่องอย่างด่วนเลยต้องรีบเก็บของว่ะทุกคนบ้านเราจะปล่อยให้น้องทำไปเหรอทุกคนผมทำหลังคาไม่เป็นอ่ะคือตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มานี่ผมแบบ skill การสร้างบ้านผมนี่คือแบบลบ5 ล้านอ่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะช่วยเองนะ
ผมสร้างบ้านไม่เป็นเลยอ่ะ
เราจะคอยช่วยนายเอง
โอ้โหดูดิทำโคตรชิลแล้วบินได้ด้วยนะเขาชื่ออะไรทุกคนไทซาราท็อปปะ
<laughs> ไทเซราไทเซราทอปไทซาลาทอปมั่วหมดเลยเนี่ย
ใช่ โอ้โห บ้านโคตรสวยเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกดีกว่า
นี่ นี่นี่
ผมรู้สึกมันดูรกๆนะฮะเราเอาแค่แบบให้หน้าบ้านมันโล่งๆนะฮะนี่
นี่ เมื่อกี้ผมพูดภาษาอังกฤษเอ้ยเมื่อกี้ผมพูดภาษาไทยไหมเดี๋ยวผม
ผมทำเป็นทางเชื่อมไปฝั่งนู้นแล้วก็แบบ
จะทำเป็นแบบว่าแบบพูดภาษาอังกฤษดีกว่าเออแป๊บนึงนะ
ไปเล่นน้ำอะไรอย่างงี้ ชบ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 
นี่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 เดี๋ยวผมจะพูดภาษาอังกฤษนะครับ
นี่ครับทุกคนผมขุดหมดแล้วเว้ยจิกกู้ ทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแล้วผมได้นะครับเฮ้ยเขาปักป้ายเดี๋ยวเรามาอ่านนะแป๊บ
Hello
นึงแล้วขอไปเผากระจกแป๊บ
my name is my name is ชื่ออะไรดี
นี่ครับทุกคนได้กระจกมา16แผ่น
เออ
เราก็วางไปเลยนะฮะ
สมศรีด้วยกัน เมื่อกี้ตอนนั้นสมศักดิ์ตอนนี้สมศรี
อ้าวไม่มีไม้แป๊บนึงไหน
นี่เป็นภาษาอังกฤษเลยครับ
Hello my name is สมอะไรนะสมซิดสมซิริสมซาริสมซิริ
สมศรี สมศรี
สมซิริสมซาริ
สม
สมสิทธิ์สมสิทธิ์
ศรี
สมปิดสมกิจ
สมศรี
น้องแซมแบบภาษาอังกฤษอันดับหนึ่งของประเทศไทยเว้ยทุกคน้
โอ
แป๊บนึงนะนายแป๊บนึงนะนาย
สม ศรี
ทำประตูแบบนี้ประตูนี้คือแบบโคตรเท่ สี
สมศรี
ฮะอ๋อสมศรี
เออ
แล้วชื่อคือ ไม่ชื่อแม่งแต่ละตัวคือแบบผมโคตรปวดหัวเลยทุกคน
ไดโนเสาร์ชื่อสมศรี
part แรกที่ผมเล่นกับไอเลสไอ้นะเยติชื่ออะไรสมศักดิ์ อันนี้ชื่อสมศรี What the fuck งง
What is your name? What is
นายเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย เพื่อนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอ้ยเพื่อนwhat
your
is your name เราชื่อแซม my name is Sam Sam Saber
ฮะ ฮะ
แซมไม่ใช่แซมมี่มามิโปโกะนะนายอย่าหาเรียกแบบนั้น
ฮะ เอ๊ะฮะชื่อ
ไหน
สมชายเหรอ
หาชื่อสมชายเหรอไม่ใช่ นายก็เขียนไทยได้นายจะเขียนอังกฤษทำไม อ้ายนายฝนตกเราเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเราเปียก
ไทยได้นิดหน่อย
นายเข้าบ้านมาเร็วระวังเปียกเด้อ
เราอัดป้ายก่อน
โอ้เราต้องตากฝนใช่ไหมเนี่ยไทยได้นิดหน่อยอ๋อแต่นายเขียนชัดมากเลยนะนายเข้าบ้านมาเร็วเดี๋ยวเป็นไข้ทำชั้น2ดีไหมทุกคน
ตกลงนายชื่ออะไร
ชึบผมอุดหลังคาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราช่วยอุดนะ
ชึบชึบตกลงนายชื่ออะไรเราชื่อแซมเราชื่อเซเบอร์นายเรียกเราได้2อย่าง
ฮะ อะไรนะนายชื่อสมปองเหรอ
โคตรน่ากลัว ฮะนายชื่อฮะนายชื่อสมปองโอ้นายมีหูไหมเนี่ยหูนายอยู่ไหนเนี่ย มันไม่มีหัวทุกคน
เออ เราเป็นสัตว์ในเกม
เราต้องเขียนไหมผมว่าเราต้องเขียนว่ะทุกคนแป๊บนึง
เราไม่ได้ยินเสียงนาย
นี่มีป้ายมีป้ายมีป้าย
นี่
โอ้ยเราไม่ได้ยินเสียงนายอ้าว
พิมพ์ พิมพ์ในป้ายต้องพิมพ์ในป้ายผมไม่ได้ยินเสียง
พิมพ์ในป้ายโอเคเราชื่อแซมหรือจะเรียกเรา
เออ
ว่าเซเบอร์
ไหนไหนไหน
ก็ได้นะตามุตามิ
ตะโมตะมิด้วยนะไหนดูป่ะ
คิคิแล้วนึงทุกคนเราไม่มีไฟต้องการไฟเอามาค้าเป็นถ่าน
แซมมี่ มามี่ โปโกะ
นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับทุกคนแซมมี่มามี่โปโกเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ชื่อแซมมี่มามี่โปโกะนะเว้ย ไม่งั้นเราจะงอนนายแน่ถ้านายเรียกเราว่าแซมมี่มามี่โปโกะเฮ้ยแล้วโอ้โหอ๋อมีร่มด้วยเราไม่ได้ชื่อแซมมี่มามี่โปโกะเราชื่อแซมเฉยๆเชิบแป๊บนึงทุกคนผมต้องว่ายน้ำชึบ
อ๋อ ไปไหนอ่ะ
บุ้ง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 
ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็มาแปะไฟตรงนี้
อ๋อ
ชึบต้องหลบฝนก่อนทุกคน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ยนายมาพบปะคุยกับเราเหรอ
หาเรื่องคุยกันมีมุกตลกตลกไหม <laughs> หาเรื่องคุยดีกว่า
หาเรื่องคุยกันมีมุกตลกตลกไหมมุกตลกตลกเหรอ
นี่ป้ายป้าย
โอเคเราจะเขียนนะครับทุกคนปลา
หลกแน่เลย
อะไรโง่ที่สุดมุกนี้เลย
ปรากฏ
เรารอดูคำตอบนะครับทุกคนว่าปลาอะไรโง่ที่สุดในโลกนะฮะ
ว่า เป็นคนที่อยู่ข้างๆเรานี่แหละโง่ที่สุด
ปรากฏว่าเป็นคนที่อยู่ข้างๆเรานี่เองและโง่ที่สุดเฮ้ย
<laughs>
มันเล่นลิ้นนะเว้ยทุกคนไม่ใช่ ผิด คำตอบก็คือ DZERO
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปลาเออมันเกี่ยวอะไรกับปลา
<laughs> ทุกคนรีบทุบเลยอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปลา
มุกกาก
ดีซีโร่เคยเป็นปลามาก่อนมุกกากเฮ้ยนานาลองเล่นดิแป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่นมุก
ไหนผมต้องเขียนว่าไหนนายลองเล่นลองมันนึงลองเล่นกับเราสิ
เดี๋ยวผมคิดมุกกัน เออเออมาดิ
ต้น
เดี๋ยวกู
ออกชมวิวด้วยทุกคนเอ้ยจะเช้าแล้ว
มัน เมื่อกี้แซมบอกว่าเล่นกับเราสิเดี๋ยวผมจะบอก
ผมไม่มีเตียงนอนเลย
มาดิเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย
เอาไปเผาเนื้อดีกว่าทุกคน
อยากเล่นกับ
นี่เผาเนื้อได้ด้วย
<laughs> นักใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยมุกมัน
มา
มาดีเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลยอยากเล่นกับกูนักใช่ไหมมาดีวะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ทุกคนอยู่ไม่ได้แล้ว
หยอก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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หยอกหยอก หยอกหยอก
หยอกหยอกอ๋อ
เฮ้ เมื่อกี้
มันเล่นลิ้นมันทุกคนว่ามา
มามา
มันแบบ โคตรซิกกะเหลี่ยมเสื่อมกระซิกซิกกะลำซิกกะลองนะฮะมาเดี๋ยวเล่นมุกจริงๆแล้วโอเค
เดี๋ยว เล่นมุก จริงๆ โปร
โอเค
เออนี่ครับทุกคน
เอ้า
ไม่มี BUFF ไม่มีเออไม่มีละเราไปดีกว่า
เออไม่มีแล้วเอ้า what the fuck งงเราไปดีกว่าเอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
<laughs> คิดมุกไม่ออกอะทุกคนฝนตกฝนมันตกครับ
บาย บ๊ายบาย
ฝนมันตกอ่ะ
ไม่เอาเราพิมพ์แบบ inter professional ดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย
ฝนตกเราไปไม่ได้
ฝนตกก็ไปดิมาเดี๋ยวไปส่งมานี่
เรากลัวเป็นหวัดเรา
เอา ใน
กลัวเป็นหวัด
ข้ามฝนไม่ได้เหรอเรากลัวเป็นหวัดโอ้ มันนึงทุกคน
อันนี้ อย่าวิ่ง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 
มันทุบร่มนี้ไง
<laughs> วิ่งไปเลยแล้วกัน
ทุบไม่ได้
ไม่สนแล้วโอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะกด
เอ้า หาย เอาหาย What
ติดตามช่องแซมด้วยนะครับบ๊ายบายอยากให้ผมไปล่าเป็นตัวอะไรบอกเลยนะเย
เอาทุกคนหาย เอาเมื่อกี้ผมนั่งดูร่มแป๊บเดียวแล้วหันกลับมาหายหมดเลยทุกคน
้บ๊ายบาย